ในปัจจุบันด้วยปัญหาด้านเชื้อเพลิงที่มีราคาสูง การขาดแคลน รวมไปถึงสภาวะโลกร้อน เป็นปัจจัยกระตุ้นให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกนั้น มีการเร่งพัฒนารถยนต์ที่เป็นขุมพลังทางเลือกมากขึ้น ซึ่งแนวโน้มที่ชัดเจนที่สุดในปัจจุบันตอนนี้ก็คือ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยปัจจุบันได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนั้นทำให้หลายๆค่ายยานยนต์ทั่วโลก มีการเร่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของตนเองออกสู่ตลาด แต่ทว่าค่ายยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง toyota นั้น กลับถูกมองว่าไม่มีความกระตือรือร้นกับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเท่าที่ควร ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่หลายๆคนสังเกตนั่นก็คือ toyota อาจจะรอจังหวะที่เหมาะสมหรือไม่ เพื่อที่จะกระโดดเข้าสู่ตลาดดังกล่าว ล่าสุดสื่อญี่ปุ่นอย่าง Nikei asia เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจ และด้วยสิ่งเหล่านี้อาจทำให้ toyota พลิกขึ้นเป็นผู้นำในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง อย่างที่พวกเขาเคยทำได้ในรถยนต์สันดาปภายใน โดยเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา Nikei asia เผยว่า toyota นั้นถือครองสิทธิบัตรเกี่ยวกับแบตเตอรี่โซลิดสเตทมากที่สุดในโลก โดยสำนักข่าว Nikei ได้ร่วมมือกับ Patent Result บริษัทวิจัยในกรุงโตเกียว เพื่อเจาะลึกการยื่นขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับแบตเตอรี่โซลิดสเตทที่ส่งไปยังองค์การทรัพย์สินทางปัญญาของโลก โดยการศึกษานั้นพิจารณาการยื่นสิทธิบัตรตั้งแต่ปี 2543 จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมาจาก 10 ประเทศ ผลปรากฏว่าบริษัท Toyota Corporation นั้นถือครองสิทธิบัตรมากเป็นอันดับหนึ่งจำนวน 1,331 รายการ ขณะที่อันดับที่ 2 นั้นเป็น Panasonic อันดับที่ 3 เป็น Idemitsu Kosan ส่วนอันดับที่ 4 นั้นเป็น Samsung Electronics และเป็นที่น่าสนใจอย่างมากเมื่อ 3 อันดับแรกนั้นเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นทั้งสิ้น ส่วนบริษัทแบตเตอรี่เบอร์ 1 และเบอร์ 2 ของโลกอย่าง CATL และ BYD นั้นกลับไม่ติด 1 ใน 5 อันดับแรกด้วยซ้ำ สำหรับญี่ปุ่นนั้นพวกเขาถือได้ว่าเคยรุ่งเรืองสุดๆด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ในปี 2534 บริษัท Sony Group เป็นเจ้าแรกที่จำหน่ายแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบที่สามารถรีชาร์จได้ จากนั้น Panasonic ก็กระโดดเข้ามากลุ่มตลาดดังกล่าว และขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ในปี 2561 โดยกินส่วนแบ่งในตลาดมากที่สุดตามรายงานของ Techno System Research ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์ตลาดในกรุงโตเกียว แต่ทว่าหลังจากนั้นบริษัทแบตเตอรี่ฝั่งของจีนมีการทุ่มพัฒนาและขยายตลาดอย่างรวดเร็วในเทคโนโลยีแบตเตอรี่ จนในที่สุดปัจจุบันบริษัท CATL สามารถขึ้นมาครองอันดับหนึ่งในตลาด และดันให้บริษัทแบตเตอรี่สัญชาติญี่ปุ่นที่เคยประสบผลสำเร็จอย่างมากหล่นไปอยู่อันดับที่ 4 ด้วยเหตุผลดังกล่าวเราจึงเห็นได้ว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีนนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว และทะยานขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ในปัจจุบัน เอาล่ะครับ ย้อนกลับมาเรื่องของ Toyota เมื่อปี 2020 Toyota เคยประกาศกร้าวไว้ว่าพวกเขาเตรียมจะเปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State พร้อมกับรถต้นแบบที่ติดตั้งเทคโนโลยีแบตเตอรี่ดังกล่าว แต่ช่วงเวลานั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด ซึ่งความพิเศษของแบตเตอรี่ชุดดังกล่าวนั้น จะสามารถใช้งานได้ประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง และใช้เวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นในการรีชาร์จพลังงานจาก 0 ถึง 100% ซึ่งเป็นเวลาที่เร็วกว่าระบบ Quick Charge ในปัจจุบันมากกว่า 3 เท่า และเป็นเวลาที่เกือบจะใกล้เคียงกับการเข้าเติมน้ำมันแบบเต็มถังในปัจจุบัน แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียสำหรับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State นั้น ปัญหาใหญ่ของมันก็คือราคาต้นทุนที่สูงกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนมาก ซึ่งทาง Toyota เองกำลังมีการพัฒนาในเรื่องนี้ โดย Toyota หวังว่าในปี 2568 จะสามารถลดต้นทุนการผลิตให้น้อยกว่า 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง และจะสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานกว่า 30 ปี โดยยังคงรักษาสภาพได้มากกว่า 90% โดยสรุปแล้วหาก Toyota พร้อมจะเปิดตัวเทคโนโลยีแบบ Solid State ในรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองจริง ก็อาจเป็นไพ่ใบเด็ดสำหรับการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าได้อีกครั้ง และในปัจจุบันการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State นั้นก้าวหน้าไปอย่างมาก เชื่อว่าอีกไม่นานจะต้องมีการนำมาใช้งานแทนแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนอย่างแน่นอน ไม่จากค่ายใดก็ค่ายหนึ่ง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับแนวทางการพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ของ Toyota และจำนวนสิทธิบัตรที่ถือครองอยู่ จะมีส่วนช่วยให้ทางค่ายพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าได้เร็วกว่าเจ้าอื่นหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ